สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูตู้สี่เหลี่ยม ทรงเวิร์กพอยต์ครับสำหรับวางทีวีครับ ขนาดของตู้จะมีความลึกอยู่ที่50เซนครับ ความยาว 2 เมตรครับ ความสูงจากพื้นถึงบนนี่70เซนครับ เนี่ยครับมีด้วยกัน2หลังครับทำจากไม้สักทองครับ ไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับทาสีเนื้อไม้ ด้านครับ ด้านซ้ายขวานี่จะเป็นบาน2บานเปิดครับตรงกลางก็จะเป็นลิ้นชัก2ตัวด้วยกันครับใส่กุญแจ1ลูกครับ แล้วก็มีช่องวางสำหรับเครื่องรับสัญญาณด้วยครับ นี่ครับ เป็นลักษณะ ทรงเวิร์กพอยต์ครับดูบานด้านในครับ นี่ครับเป็นบานด้านในวางโล่งครับ ด้านในโล่งสำหรับวาง สำหรับจะวางตู้ลำโพงก็ได้ครับเก็บของได้หมดเลยครับนี่ครับ ลิ้นชักครับตัวนี้ก็ใส่กุญแจให้ครับ ใส่รางใส่กุญแจให้ครับ ช่องรับสัญญาณครับก็มีเจาะรูสายไฟให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นลิ้นชักล่างครับ สีใหม่อยู่ครับยังจะตึงๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับสองหลังด้วยกันครับ สอบถามกันได้นะครับ เนี่ยครับตรงปกครับสินค้าครับรับสั่งทำตามออเดอร์ครับลูกค้าสั่งทำเราถึงจะทำขึ้นมาครับไม่มีวางขายหน้าร้านนะครับ สั่งมาเราก็ทำให้ครับ มัดจำก็ประมาณ 20% ถึง 25% ครับที่เหลือเก็บปลายทางครับ นี่ครับรับรองเลยครับสินค้าคุณภาพ เกรด A เลยครับ การว่าสินค้าจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับไม้ด้วยแล้วก็ฝีมือช่างด้วย ช่างสีด้วยครับต้องประกอบกันนะครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยครับ นี่ครับเฟอร์นิเจอร์ไม้สักครับ เฟอร์นิเจอร์ไม้สักมีเยอะครับมีหลายที่ครับ มีหลายจังหวัดครับมีหลายช่างหลายคนทำครับ แต่ถ้าจะซื้อก็ต้องคัดกันให้ดีครับ ต้อง เลือกกันให้ดีด้วยครับ เพราะว่าการทำรับรองเลยว่าไม่เหมือนกันครับ เราไม่ได้บอกว่าเราดีกว่าใครนะครับช่างทุกคนก็ ดีไปคนละอย่างครับ นะครับแต่เราก็ ทำมานานเนาะ ประสบการณ์นี้บอกเลยว่าเกิน30ปีครับช่างครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับพร้อมที่จะส่งลูกค้าแล้วครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ